รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
IDOL CLUB วันนี้จะพามาต่อยอดแนวคิดธุรกิจอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ ไม่แพ้อาชีพหลักกับธุรกิจของกินเล่นเกาหลีที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับของคนมีฝัน ที่จะมาเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง EP นี้ขอพาเดินทางมาที่รัชดาภิเษกซอยเสือใหญ่นะครับ เพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับ ที่จะมาพูดคุยบอกเราแนวคิดธุรกิจ และแชร์เทคนิคดีๆ ให้เรานำมาปรับใช้กันครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มใกล้เวลานัดกับไอดอลคนเก่งของเราแล้วนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมมาเลยดีกว่าครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับ My Waffle Waffle เกาหลีนะครับคุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเรานะครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่ทำธุรกิจควบคู่ไปกับงานประจำและมีแนวโน้มว่าเป็นไปได้ดีด้วยนะครับผมนะแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะมีคำถามใช่ไหมนะครับผมว่าการที่จะทำธุรกิจควบคู่ไปกับงานประจำนั้น จะต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้และวันนี้เรามีคำตอบกันครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณจุธามาศไพระอครับ หรือคุณอุ้ยเจ้าของร้าน My Waffle Waffle เกาหลีครับ คุณอุ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับแหมคุณอุ้ยฮะกลิ่นเรียกว่าวาฟเฟิลหอมชวนกินมากเลยครับคุณอุ้ยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมคุณอุ้ยครับงั้นผมขอถาม ที่มาที่ไปของร้านคุณอุ้ยได้ไหมครับผมว่าเป็นยังไงมายังไงครับ
ก็ปกติเราก็จะทำงานประจำนะคะแต่ทีเนี้ยช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เราก็จะปิดตัวกันไปค่อนข้างเยอะ งานประจำเราก็ drop ทีเนี้ยเราก็เลยมามองว่าเอ๊ะงานอะไรได้บ้างที่เราจะสามารถแบบว่ามีรายได้เข้ามานะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็เลยมองหาธุรกิจที่เราจะมาทำนะตรงนี้ เราก็เริ่มทดลองมาเรื่อยๆหลายๆธุรกิจจนมาลงเอยที่ธุรกิจเป็น My Waffle เกาหลี เพราะว่าหนึ่งเนี่ยแฟนอุ้ยเนี่ยเขาชอบท่องเที่ยวเกาหลีแล้วก็ชอบดูสตรีทฟู้ดเกาหลีในเรื่องของ
ครับ
YouTube อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ลองมาทำอะไรที่มันเป็นเกาหลีเกาหลีเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นขึ้นมาว่าเฮ้เราจะขายอะไรดี
ครับ อืมครับ
นั่นก็คือตกลงเอยมาที่วอฟเฟิลเกาหลีค่ะ
อืมโอเคครับคุณอุ้ยเนี่ยตอนนั้นทำงานประจำอะไรอยู่ครับแต่ตอนนี้ด้วยใช่ไหมฮะทำงานประจำอะไรอยู่ครับ
ใช่ค่ะ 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 ตอนนี้ก็ทำเป็น Area Manager ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งค่ะ
ครับ อ่าครับผม
ใช่นี่เราก็มีเวลาที่จะสามารถมาทำวาฟเฟิลเกาหลีได้เนี่ยก็คือเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็หลังจากเลิกงานในทุกๆวันนะคะ
อืมครับผมแล้วอย่างนี้หลังจากเลิกงานเนี่ยแบ่งเวลามายังไงเหรอครับ
ก็หลังจากเลิกงานแล้วปกติร้านเราก็จะเปิดอยู่ราวๆ6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะจนถึงประมาณ 4 ทุ่มแต่ในกรณีที่เป็นนักขัตฤกษ์แล้วเราไม่มีงานติดงานเนี่ยเราก็จะเปิดเต็มวัน
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า
ใช่ค่ะหรือรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ
รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยแรกๆที่ทำเนี่ยนะครับผมสูตรเนี่ยเอามาจากไหนครับ
สูตรเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปเรียนในกลุ่มบางกลุ่มที่เขาเปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในของYouTube
ครับครับ
ด้วยแล้วเราก็ลองมาปรับเรื่อยๆเปลี่ยนสูตรเรื่อยๆเริ่มต้นเราลองทำกินเองก่อน
อืม ครับ
มีทิ้งบ้าง <laughs> อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนทำกินเองนี่เยอะไหมฮะ
เยอะค่ะค่อนข้างเยอะแต่ว่า
โอเค
ก็จะบอกทุกคนว่าแบบมันก็คือการเรียนรู้ของเราด้วยส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็
ครับครับ
เริ่มต้นก็คือกินเองแล้วก็เอาไปให้เพื่อนกินแล้วก็ให้เพื่อนที่ทำงานกินแล้วก็รับ feedback แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ
อืมครับผมโอเคครับแล้ว feedback ตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มทำเนี่ยนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายเสียงค่ะตอนแรกเราจะทำเป็นแบบ clean ๆเนาะแบบไม่หวานมากทีนี้ก็มีเสียงตอบรับขึ้นมาว่าอาจจะเพิ่มหวานได้นิดนึงแล้วก็เสียงตอบรับที่ชัดเจนก็คือเวลาที่เรามาเปิดหน้าร้านจริงค่ะก็คือจะเสียงตอบรับจากนักศึกษาที่ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้เราปรับสูตรมาเป็นณปัจจุบันค่ะ
ครับ อืมครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณอุ้ยครับเอ๊ะแล้วตอนที่หลังจากที่เราตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจตรงเนี้ยครับผมเรื่องของสถานที่เนี่ยทำไมเลือกถึงใช้ทำเลตรงนี้แหละครับ
ก็คืออย่างที่ต้องบอกก่อนค่ะตอนแรกเนี่ยเริ่มจากขายในคอนโดก่อนก็คือ
ครับ
ผ่านแพลตฟอร์ม Delivery ค่ะก็มีพี่ไรเดอร์เข้ามารับตรงนี้จนตัดสินใจที่ว่าโอเคเราเอาแน่ละเราก็เลยมาเปิดหน้าร้านด้วยค่ะแต่ก็ยังใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการที่จะบริการลูกค้าตรงนี้อยู่ค่ะ
เราเลือกมาสถานที่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าทำเลด้วยหรือเปล่าครับหรือแบบสถานที่ตั้งอะไรเงี้ยฮะ
ก็เป็นอีก
เป็นแหล่งชุมชนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จุดหนึ่งค่ะใช่ค่ะเป็นแหล่งชุมชนแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งของนักศึกษามหาลัยแล้วก็คอนโดค่อนข้างเยอะเราก็เลยเลือกที่จะตรงนี้ที่สำคัญก็คือใกล้กับคอนโดของเราที่เราอยู่ด้วย
อืมครับ ครับ อ่าโอเคครับแล้วอย่างนี้ตอนใหม่ๆที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับประสบความสำเร็จไหมตามเป้าเราหรือเปล่าตอนแรก
เกินคาดเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังเลยว่าเราจะแบบ มาถึงจุดนี้ได้หรือว่าตอนแรกที่เราจะขายได้เราคิดว่าเอ๊ะเราจะขายได้ไหมนะสิ่งนี้คือคำถามของเราแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะก็คือมีการแบบตอบรับที่ดีค่ะจากทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเอง
ครับ ครับ อืมครับ วันแรกที่เปิดบ้างล่ะวันแรกเปิดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เสียงตอบรับค่อนข้างดีค่ะเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นแหล่งชุมชนด้วยเนาะมีนักศึกษาคนผ่านไปผ่านมาที่เลิกงานแล้วก็ให้การตอบรับที่จะมาเปิดใจที่จะแบบทดลองซื้อของเราไปค่ะไปทานแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เสียงตอบรับจากลูกค้าที่แบบค่อนข้างดีเลยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเขาต้องการที่จะลองพอลองแล้วอร่อยเขาก็จะเวียนกลับมาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมครับผมแล้วไอ้คำว่าวาฟเฟิลเกาหลีเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษยังไงเลยครับคุณอุ้ยครับ
วาฟเฟิลเกาหลีเนี่ยอย่างที่เน้นนะเขาจะเน้นในเรื่องของการกินกับวิปครีมค่ะเป็นแป้งวาฟเฟิลแล้วก็ทานกับวิปครีมรวมถึงใส่หน้าต่างๆเข้าไปตามที่ลูกค้าชอบอะค่ะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ครับเอ๊ะแล้วตอนเปิดมาใหม่ๆเนี่ยเจอปัญหาบ้างไหมครับ
ก็มีค่ะมีปัญหาเข้ามาบ้างเนาะในเรื่องของที่สำคัญเลยก็คือการตีวิปครีมของเราตีไม่สำเร็จบ้างไม่ขึ้นฟูบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็พูดได้ว่าเราก็ค่อนข้างแบบเป็นมือใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืมครับผม
ก็มีลักษณะตรงนี้แล้วก็หนึ่งก็คือเราก็ยังทำได้ไม่รวดเร็วมากพอ
ครับ
กับตอบโจทย์กับพวกแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ นะครับผมก็เรียกว่าตามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณอุ้ยครับ
ใช่ค่ะ ทีเนี้ยเราตรงเนี้ยเราก็ฝึกฝนเรื่อยๆทั้งแบบเวลาเลิกงานหรือว่าเราทำไปกินเองทานเองที่บ้านหรือว่าทำไปให้เพื่อนๆอยู่ตลอดเพื่อฝึกฝนตรงนี้แต่ปัญหาที่เจอจริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของ
ครับ
packaging ค่ะ packaging ที่มีการ
ครับ
feedback จากลูกค้าแต่อันเนี้ยเราได้รับการแนะนำหรือว่าชี้แนะจากทางลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะจนทำให้เราเนี่ยพัฒนาในเรื่องของสรรหาเกี่ยวกับ
ครับ
packaging ที่มาตอบโจทย์ตรงนี้อะค่ะก็จนพัฒนาเป็น packaging ในปัจจุบันค่ะ
อืมครับแล้วปัญหาในเรื่องของที่ว่าเราทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยแล้วต้องมาทำงานเสริมตรงนี้ต่อเนี่ยครับตรงนี้เป็นปัญหาบ้างไหมครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าทำงานในส่วนของงานประจำน่ะถ้าเราจัดสรรเวลาได้อะค่ะจะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าที่ควรแต่ว่าเราก็จะมีปัญหาแค่เป็นช่วงๆค่ะบางช่วงที่เรางานยุ่งตรงนั้นเราก็อาจจะปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยแล้วก็ปิดหน้าร้านด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับเขาเป็นแล้วแต่ช่วงใช่ไหมครับ
แล้วแต่ช่วงค่ะใช่
อืมโอเคครับผมแล้วกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเน้นไปทางไหนครับผม
กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยที่เรามาตั้งตรงนี้ก็คือเน้นเป็นพวกทางนักศึกษาค่ะเพราะเราอยู่หลังมหาลัยเลยเนาะมันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของวัยทำงานที่เขาเลิกงานมาแล้วเขาก็มาทานแล้วก็คนที่อยู่อาศัยอยู่แถวนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืมครับผมโอเคครับคุณอุ้ยครับแล้วในส่วนของเมนูที่ร้านบ้างครับผมนะมีเมนูอะไรบ้างให้แนะนำให้เราหน่อยได้ไหมครับ
เมนูของเรานะคะก็ค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าเมนู signature ของเรานะคะก็คือจะเป็นวาฟเฟิลเกาหลีอยู่แล้วค่ะก็คือเป็นวาฟเฟิลเกาหลีหน้าสตรอเบอรี่ค่ะเราจะใช้คำว่าวาฟเฟิลเกาหลีหน้าระเบิดหน้าระเบิดสตรอเบอรี่
อ๋อระเบิดสตรอเบอรี่เลยใช่ไหม
ระเบิดสตรอเบอรี่ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยก็เหมือน
โอเคนะครับผม ครับน่าสนใจมากเลยนะครับผมแล้วหน้าอื่นมีแนะนำอีกไหมฮะ
มีค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ ลูกค้าของเราก็จะชอบในเรื่องของ choc chip Oreo ค่ะ ก็จะเป็นวัยรุ่นในเรื่องของช็อกโกแลต
อืมครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วัยรุ่นจะชอบทานกันเป็นช็อกโกแลต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแฮมชีสค่ะ
อืมโอเคครับแหมคุณอุ้ยครับผมคุยมาขนาดนี้แล้วเนี่ยผมเริ่มอยากเห็นแล้วสิครับผมว่ามีเมนูอะไรและหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวคุณผู้ชมครับโอ้โหอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยนะครับมีหลายหน้าให้เลือกกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คุณอุ้ยครับโอ้โหหน้าเยอะขนาดนี้แนะนำผมหน่อยได้ไหมครับผมว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะ อย่างแรกก็คือเราจะแนะนำเป็น signature ของเราก็คือ
ตัวนี้ฮะขออนุญาตนะครับ
วาฟเฟิลเกาหลีหน้าระเบิดสตรอเบอรี่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูนะครับหน้าระเบิดสตรอเบอรี่นะครับผมนะฮะอันนี้นี่ลูกค้าเนี่ยอันนี้ขายดีสุดใช่ไหมฮะ
อันนี้ขายดีสุดค่ะที่เป็นหน้าระเบิด
ครับ
สตรอเบอรี่จะขายดีที่สุด
โอเคครับผมนะไม่แปลกใจเลยโอ้โหทั้งครีมทั้งสตรอเบอรี่นะครับผมอัดแน่นมาเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับตัวต่อมานี่
สำหรับตัวนี้ choc chip Oreo ก็จะเป็นหน้ายอดฮิตสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ครับผมเห็นสีมันคนละสีกัน มันต่างกันไหมครับ
ต่างกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อสำหรับวาฟเฟิลโกโก้ค่ะ เป็นแป้งโกโก้ ตรงนี้จะเป็นแป้งวานิลา ใช่ค่ะส่วนใหญ่ที่ร้านที่เราจะขายดีก็จะเป็นแป้งวานิลาแล้วก็แป้งโกโก้
อืมครับ
ส่วนแป้งอื่นๆเนี่ยลูกค้าก็จะสามารถมา request หน้าร้านได้ที่เรามีขึ้นป้ายไว้ก็จะเป็นชาเขียวสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
นะครับผมเลือกได้เลยตามใจชอบนะครับคุณผู้ชมครับโอเคฮะต่อมา
ค่ะ หน้าต่อไปก็จะแนะนำเป็นหน้านี้เลยค่ะ ก็คือแฮมชีสค่ะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นหน้ายอดฮิตของเราเหมือนกันค่ะ
นี่ครับ
ทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านก็จะได้รับการตอบรับเรื่อยๆค่ะ
ครับ โอเคแฮมชีสเนี่ยส่วนผสมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพอดีผมเห็นเนี่ยคุณผู้ชมพอดีผมแอบเห็นนะโอ้มีชีสแน่นๆเลยครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะมีแฮมเราใช้เป็นแฮมไก่ค่ะ เพื่อที่จะให้แบบอิสลามทานได้ แล้วก็แฮมไก่ก็เป็นอะไรที่ตรงกลางด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นชีสของเราจะเป็นชีสก้อนค่ะ แต่ว่าเราก็จะใช้เป็นวิธีการหั่นมากกว่า เพื่อที่จะให้ได้ชีสเต็มแผ่นค่ะ
โอเคนะครับผมนะอันนี้คือซอสข้างบนนี่คือเป็นอะไรบ้างครับ
จะมีมายองเนสค่ะ แล้วก็เป็นอันนี้ที่ราดมาให้ก็จะเป็นซอสพิซซ่าค่ะ ให้มาลองชิมกันใช่ค่ะ
ซอสพิซซ่าใช่ไหม
เป็นซอสพิซซ่า แต่ว่าที่หน้าร้านเนี่ยก็จะมีในส่วนของซอสมะเขือเทศ ซอสพริกก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะสามารถ request ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับอันนี้จะเป็นออกขาวๆนิดๆนะเป็นขาวๆโอเค
ใช่ค่ะเป็นหน้าขาว
อันนี้แหละครับผม
อันนี้จะเป็นแป้งเปล่าค่ะสำหรับร้านเราจะเป็นแป้งเปล่าสำหรับตรงนี้ก็จะมีลูกค้าที่เป็นวัยทำงานที่จะชอบมาสั่งตอนกลางคืนเพื่อที่ตอนเช้าจะได้ไปกินกับกาแฟ เหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะแบบเป็นแบบตอบโจทย์ในเรื่องของ
อ๋อครับผม
คนที่แบบรีบเพื่อที่จะซื้อไปทำงานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเย็นมาซื้อแล้วก็ freeze ไว้ไปทำงานตอนเช้าใช่
โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะฮะโอเคงั้นไหนๆก็มาตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอลองชิมดูหน่อยแล้วกันครับผมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตเริ่มจาก signature ของคุณอุ้ยก่อนเลยนะครับผมเป็นตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ใหญ่มากผมกินไม่ถูกเลยนะครับไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชม <laughs> ใหญ่มากนะครับ
แนะนำให้ลองชิมวิปครีมค่ะ เราใช้วิปครีมเป็น Sun Whip ค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อสตรอเบอรี่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตัดนะครับ นี่ผมตัดเนื้อก่อนนะ โอเคได้แล้วนะครับเรียบร้อย
เป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ยฉ่ำสตรอเบอรี่มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับคือทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าครีม
ใช่ค่ะวิปครีม
<laughs> เต็มเลยนะครับผมนะครีมนี่คือเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสตรอเบอรี่เนี่ยฉ่ำมากๆสมแล้วที่เป็นชื่อคำว่าสตรอเบอรี่ระเบิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นวาฟเฟิลเกาหลีสตรอเบอรี่ระเบิดค่ะ
ระเบิดเต็มๆเลยนะครับผมนะโอเคอันนี้คือขายดีที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมต่อเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคครับแหมนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้โหตอนนี้ชีสนี่คือเหนียวมากเลยนะคุณผู้ชมครับดูฮะ นะครับโอเค นี่ดูฮะ
เป็นไงบ้างคะ
แม่ โอ้โหนี่กัดไปปุ๊บเนี่ยเจอรสชาติของชีสเต็มๆเลยครับคุณอุ้ยครับแล้วมี มายองเนสด้วยนะครับผมเรียกว่าล้นมากเลยครับอร่อยมากๆเลยอันนี้เรียกว่ากินแทนมื้ออาหารได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ กินแทนมื้ออาหารได้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างหนักเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับค่อนข้างหนักเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากจะกินแทนมื้ออาหารนะครับก็สามารถทานได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับ ทีนี้มาตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับเป็น อันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้จะเป็น choc chip Oreo ค่ะ ที่ว่าจะเป็นนักศึกษาจะค่อนข้างที่จะชอบสั่ง
ครับ
เพราะว่าเป็นช็อกโกแลตค่ะ
นะครับมานะครับ แหมนะครับมีช็อกโกแลตล้นเลยเลยครับผมคุณผู้ชมครับขออนุญาตลองตัดก่อนนะครับผมมานี่นะฮะ สมแล้วครับที่ว่าทำไมเนี่ยนักศึกษาเนี่ยชอบมาทานนะครับเพราะว่ารสชาติจะเป็นออกหวานๆเป็นช็อกโกแลตนะครับ
ช็อกโกแลตใช่ค่ะ เป็นช็อกโกแลตชิพ
ครับ
แล้วก็เป็นโอริโอก็จะได้สัมผัสของความกรุบกรอบของโอริโออยู่
ครับโอเคคุณอุ้ยครับในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยตอนนี้มีช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้เราก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์ทางช่องทาง Facebook ค่ะ แล้วก็ IG แล้วก็มีตอนนี้ที่มาแรงก็คือ TikTok ค่ะ TikTok แพลตฟอร์มตรงนี้ใช่
อื ม ครับผม โอเคครับแล้วนี่เรื่องของการทำแพลตฟอร์มออนไลน์ครับเรามาดูทีละตัวกันดีกว่าคุณอุ้ยส่วนของ Facebook เนี่ยการทำการตลาดเนี่ยเราทำยังไงนะครับ
ทำการตลาดเนี่ยของเราเนี่ยเราไม่ได้ยิง ad เพราะเราค่อนข้างเป็นออร์แกนิก
อืมครับผม
เราทำแบบออร์แกนิกก็คือเราจะเน้นอาศัยแบบโพสต์เวลาที่เราเปิดร้านเนี่ยค่ะเราก็จะโพสต์เมนูลงไปว่าเปิดร้านแล้วนะมาแล้วนะหรือว่าเวลาเราก็จะลิงก์เพราะว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Facebook เนี่ยค่อนข้างที่จะลิงก์ทั้ง
ครับ
IG ลิงก์ทั้ง TikTok อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะโปรโมทในเรื่องของเวลาที่เราทำคอนเทนต์คลิปคอนเทนต์ลงใน
ครับ
TikTok ก็จะดึงเข้ามาที่แพลตฟอร์มของ Facebook ได้ด้วยแล้วก็
ครับ
Facebook เนี่ยเราก็จะเหมือนเราก็จะมีกลุ่มตามหาของกินตามหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้กลุ่มต่างๆในการโปรโมทร้านของเราตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับผมทีนี้น่าสนใจมากแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าในการทำแบบออร์แกนิกเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรบ้างเอาปัญหาก่อน ที่เจอนะครับเพราะว่าออร์แกนิกมันค่อนข้างช้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะออร์แกนิกค่อนข้างช้าปัญหาที่เจอคือเราจะโพสต์บ่อยไม่ได้เพราะถ้าโพสต์บ่อยเมื่อไหร่เราจะโดนปิดกั้น
ครับ อืมครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเราจะอาจจะต้องมีช่วงเวลาในการโพสต์ด้วยแล้วต้องเลือกช่วงเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อืมครับ
ปัญหาของเราน่าจะเป็นในเรื่องของปกติช่วงเวลาดีๆก็จะน่าเป็นช่วงตอนกลางวันทุกคนพักเบรกหรือว่าตอนช่วงเย็นเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อย่างนี้ในเรื่องของ engagement เนี่ยมันจะน้อยไหมครับ
น้อยเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกแต่ทีเนี้ยเราก็มองว่าการที่เราเป็นออร์แกนิกอะเราสามารถ เลือกกลุ่มลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจเราจริงๆได้
อ่าครับผม
ใช่ค่ะเป็นแบบ real เป็น real customer ของเราจริงๆ
ครับ
ที่สนใจใช่ค่ะมันก็จะแลกกลับมาด้วยการที่เรายิง
อืม
ad คนอาจจะเห็นเราเยอะ
ครับ
คนอาจจะเห็นเรา ค่อนข้างกว้างกว้างแต่ว่าเขาอาจจะแบบเหมือนแค่ติดตามแต่ไม่ได้เป็นแบบเป็นลูกค้าของเราจริงๆแต่ว่าออร์แกนิกเนี่ยมันเหมือนคัดลูกค้ามาให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ ครับ อืมครับเรื่องของออนไลน์เนี่ยนะครับในการทำคอนเทนต์สมมุติอย่างเงี้ยในเมื่อเราออร์แกนิกใช่ไหมเราอยู่ใน Facebook อยู่นะ
ค่ะ
แล้วออร์แกนิกแล้วเราทำคอนเทนต์เนี่ยทำยังไงครับให้เป็นที่น่าสนใจครับในส่วนของ Facebook ก่อน
ในส่วนของ Facebook ก่อนนะคะในส่วนของ Facebook เราก็จะโพสต์ในส่วนของเมนูที่เราทำมาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะขึ้นฟีดบ่อยๆขึ้นฟีดบ่อยๆสำหรับตรงนี้แล้วเราก็อาจจะมีอย่างอื่นบ้างแทรกบ้างตามบางครั้งอย่างเช่นการที่เราไปซื้อของหรือการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถ่ายมาให้ดูว่าเราไปซื้อของตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมด้วยใช่ค่ะก็จะทำ
ครับ อืม แล้วในการบอกว่าเราไปซื้อของที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยมันช่วยยังไงนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะงั้นเราขายวาฟเฟิลก็ถ่ายวาฟเฟิลอย่างเดียวถูกไหมฮะแต่การที่เราถ่ายว่าเราไปซื้อของที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยมันช่วยยังไงนะครับ
มันจะช่วยเหมือนลูกค้าบางครั้งลูกค้าอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาทานไปอะค่ะเราแบบเราซื้อมาจากที่ไหนแล้วมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถโชว์ให้ลูกค้ารู้ได้ว่าอะเราใช้ยี่ห้อนี้นะยี่ห้อนี้นะลูกค้าก็จะวางใจในการที่จะเลือกทานของเรา
อ่านะครับผม แสดงว่าคุณอุ้ยเนี่ยก็เลือกที่จะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเคงั้นก็ แนะนำก็คือช่วงแรกๆในการทำออร์แกนิกเนี่ยอาจจะต้องอดทนหน่อยไหมครับ
ต้องอาศัยเวลาค่ะต้องอดทนพอสมควรแต่คิดว่าแบบมันได้ผลดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอเคนะครับผมนะครับอันนี้คือเป็นส่วนของ Facebook นะฮะ
ค่ะ
ต่อมาในส่วนของ Instagram บ้างนะครับเป็นยังไงครับ
Instagram ตรงนี้เนี่ยเราก็จะลิงก์อย่างที่บอกค่ะก็จะลิงก์ในส่วนของค่อนข้างที่จะใช้ตัวคอนเทนต์เดียวกันในทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อให้เหมือนกันเวลาลิงก์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอแต่ว่า Instagram เราก็จะเน้นในเรื่องของภาพนิ่ง
ครับ
ใช่ค่ะภาพนิ่งในการโพสต์เมนูหรือว่าโพสต์ในส่วนที่เราแบบทำคอนเทนต์เป็นคลิปสั้นๆตัดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เราตัดจากแพลตฟอร์มอื่นๆก็มาใส่
ครับ ครับ
Instagram ตรงนี้
Instagram กับ Facebook เนี่ยคอนเทนต์ต่างกันนะฮะ
คอนเทนต์จิตล้อกันค่ะเพื่อให้ลูกค้าเหมือนไปในทิศทางเดียวกันแต่เราก็จะแบบลงคลิปบ่อยหน่อยแต่ว่า
ครับ ครับ
เวลาที่ไปที่ไหนเนี่ยเพจเราหรือทั้ง Instagram ทั้ง Facebook หรือว่า TikTok เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ในลักษณะเดียวกันค่ะ
ทีนี้งั้นถามต่อครับว่าในเรื่องของการดูแลเนี่ยหน้าร้านหลังร้านเนี่ยมีระบบยังไงบ้างครับ
อันนี้เราก็จะแบ่งหน้าที่กันค่ะก็คือหน้าที่ของอุ้ยเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของหน้าร้านตรงนี้ด้วยแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดเรามีการถ่ายคลิปตัดคลิปเราก็จะทำถ่ายคลิปตัดคลิปเนี่ยไปให้พี่อีกคนหนึ่งพี่อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่จะสามารถลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
สำหรับตรงนี้ค่ะก็เราก็จะแบ่ง
ก็คือหมายความว่าในการธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราแค่ทำอาหารให้อร่อยอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
ในการทำคลิป
ใช่
อ๋อโอเคครับงั้นโอ้โหนี่คุณอุ้ยผมดูคุณน่ะดูเป็นคนที่เรียกว่า working woman มากคุณทำงานประจำด้วยคุณทำธุรกิจอาหารด้วยดูแลหน้าร้านหลังร้านด้วยอยากจะให้คุณอุ้ยลองแชร์หน่อยครับว่าเทคนิคการบริหารจัดการเวลาเนี่ยคุณทำยังไงครับเนี่ย
อย่างแรกเลยเนาะเราพูดง่ายๆว่าเราก็ concentrate ในเรื่องของงานประจำของเราก่อนทำให้มันแบบเสร็จสิ้นที่สุดเพื่อที่จะให้เรามีเวลาสำหรับตรงนี้นะคะไม่ใครมากตรงนี้เราก็บริหารตรงที่ว่าพอเรามีเวลาเหลือจากตรงนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอามาแบ่งเวลาตรงนี้เวลาทำคอนเทนต์เนี่ยเราจะทำคอนเทนต์ในเวลาที่เราเปิดร้านไปเลยเราจะไม่ปิดร้านแล้วทำแต่เราจะทำระหว่างนั้นไปเลยเพราะว่าเรามีหน้าร้านอยู่แล้วเราก็จะทำคอนเทนต์เนี่ยก็จะเป็นแบบคอนเทนต์ที่อาจจะเป็นคอนเทนต์ถ่ายคลิปเวลาที่เราทำหน้าใหม่ๆอย่างเช่นแบบหน้า
ครับ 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 อืม
season ซึ่งช่วงเนี้ยอย่างเช่นมะม่วงกำลังแบบมาใช่ไหมคะเราก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าหน้าระเบิดมะม่วงหน้าระเบิดมะยงชิด
ครับ อื
อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เราถ่ายทำกันหน้าร้านเลยแล้วก็เอามาตัดต่อแล้วก็ค่อยไปลงแพลตฟอร์มต่างๆ
ม แล้วในส่วนของ TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันมีวิธีการทำยังไงครับ
TikTok เนี่ยเราก็จะอาศัยที่ว่าตอนนั้นอะคลิปอันไหนที่เป็นไวรัลหรือว่าเสียงอันไหนที่เป็นไวรัลเพราะเราค่อนข้างจับจุดที่ว่าบางคนที่เขาลงคลิปเสียงกับภาพอะค่ะอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันแต่ว่าเสียงตรงนั้นอะเป็นไวรัล
ครับ อ่า
เราก็เลยนำเสียงตรงนั้นหรือเพลงตรงนั้นเนี่ยมาใส่ในคลิปของเรา
ครับ
ใช่เพื่อให้เป็นไวรัลล้อไปกับกระแส
ครับ
ใน TikTok ณตอนนั้นค่ะ
และวิธีการใช้เสียงที่เป็นไวรัลนี่คือเป็นการพากย์เสียงของเราไหมครับหรือยังไงหรือว่ามันเป็น sound ของมันอย่างไรเงี้ยฮะ
เป็น sound ค่ะส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ก็จะเป็น
ครับ
sound ของเขาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้ เราจะใช้แบบสลับกันทั้ง sound ตอนนั้นที่ว่าเขากำลังฮิตในตอนนั้นใน TikTok อะไรเงี้ยค่ะเป็น sound ต่างๆ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเสียงที่เราพากย์ลงไป เพราะว่าก็เราก็มีแพลตฟอร์มของเรา มีช่องของเราเหมือนกัน
ครับ
เราก็จะตัดตรงนั้นนะคะ มาใส่ใน TikTok ด้วย
อืมครับผมแล้วในส่วนของลูกค้าใน TikTok หรือคนที่มาชมใน TikTok เนี่ยมี feedback ไหมครับว่าโอ้น่ากินจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
มีค่ะ ก็มีค่อนข้างเยอะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าตอนนี้ TikTok กำลังมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จมากๆ ก็คือ TikTok ที่เรามีคนติดตามประมาณ1,000
ครับ
คนแล้วซึ่ง TikTok เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคนติดตาม1,000
อืมครับ
คนอ่ะมันก็จะมีช่องทางอื่นๆ ที่เราสามารถต่อยอดไปได้อีก
อืมครับ
ในกรณีที่เรามีคนติดตาม1ถึง 1,000 คนค่ะ
เป็นยังไงอะครับแนะนำหน่อยได้ไหมครับเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ก็สำหรับ TikTok ที่ถึง 1,000 คนที่เขาติดตามเราอะค่ะ เราจะสามารถ ไลฟ์สดได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถไลฟ์สดในการขายของของเราได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของแห้งหรือว่าอะไร แต่ว่าเป็นของกินที่เราทำหน้าร้านเราสามารถไลฟ์ตอนนั้นได้เลย เพราะว่าเราก็มีแพลตฟอร์ม Delivery ในการที่เสิร์ฟ support เราตรงนี้อยู่แล้วอะค่ะ เราสามารถรีวิวสินค้าอื่นๆ เพื่อให้ได้ยอดรีวิวแล้วสามารถทำเงินจากตรงนั้นได้เหมือนกันค่ะ
ไอ้คุณอุ้ยเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับอาหารมาก่อนไหมก่อนหน้านี้
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยแล้วทีนี้มันเป็นปัญหาไหมครับว่าในการที่มือใหม่เนี่ยจะเริ่มทำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารเนี่ยมันต้องมีการบริหารจัดการสต็อกการเช็คสต็อกการทำอะไรแบบนี้ครับผมนะตรงนี้เนี่ยจัดการยังไงและเจอปัญหาบ้างไหมในช่วงแรก
ตอนแรกอ่ะต้องยอมรับเลยว่าเราอ่ะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของสต็อกอาหารเลย
ครับ
บางครั้งเราซื้อของมาเรียกว่าค่อนข้างเยอะตุนไว้ค่อนข้างเยอะแล้วเพราะเรามองว่า
ครับ
ในเรื่องของการขนส่งค่ารถเราก็เลยตุนไว้ค่อนข้างเยอะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่า
ครับ
shelf life ของอาหารนะมันค่อนข้างสั้นในแต่อันเพราะฉะนั้นเราก็เจอปัญหาที่ว่าของเสียบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องทิ้งไปนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่เราก็มาปรับเปลี่ยนใหม่ซื้อมาค่อนข้างน้อยลงอะไรใช่ถี่ขึ้นใช่ค่ะถี่ขึ้นแล้วก็ดูอายุที่สำคัญคือดูวันหมดอายุด้วยแล้วเราก็จะพยายามที่จะแช่ตู้เย็นไว้ตลอดเวลาจะไม่นำออกมาข้างนอกเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอะไรเงี้ยค่ะเป็นตัวเร่งในการทำให้สินค้าเสียอยู่แล้ว
น้อยลงแต่อาจจะถี่ขึ้นอาจจะถี่ขึ้น อืมครับ ครับ อืมครับผม โอเคแล้วก็แรกๆก็เจอปัญหาแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า confirm นิดนึงให้กับคนที่อาจจะอยากจะเริ่มลงมือทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องที่ยากและเรียนรู้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ขอ confirm เลยค่ะว่าการทำธุรกิจอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายเราสามารถเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะทุกๆวันที่เรามาเปิดร้านเราสามารถเรียนรู้ในทุกวันได้อุปสรรคที่เข้ามาก็เป็นการสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็แก้ไขไปได้ทำให้เราเติบโตขึ้นมีเจอปัญหาตรงนี้เราแก้เสร็จแล้ววันอีกวันหนึ่งเจอปัญหาใหม่เราก็แก้ไปตรงนี้มันสามารถเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มประสบการณ์ของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
จากวันแรกที่เปิดเนี่ยมาจนถึงวันนี้เนี่ยคิดไหมครับว่าเราจะมาได้ขนาดนี้ครับ
ก็บอกเลยว่าค่อนข้างเหนือความคาดหมายเราไม่คิดว่า
ครับ
เราจะมาได้ถึงณตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยหนึ่งเรื่องข้อจำกัดของเวลาในการเปิดร้านแล้วก็ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้แต่ว่ามาถึงทุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ อืมครับผมแล้วสำหรับคุณอุ้ยเนี่ยได้วางแผนธุรกิจไหมครับว่าต่อไปนี้เนี่ยจะเดินทางไปในเส้นทางไหนครับ
มีวางแผนไว้ค่ะหนึ่งก็คือเราอาจจะอยากในอนาคตเนี่ยเราตอนเนี้ย พูดง่ายๆว่าเราก็สามารถไปโรงเรียนเราไปโรงเรียนในหลายๆคอร์สในเรื่องของการทำเบเกอรี่เพื่อให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้น
อืมครับ
ในอนาคตแล้วเราก็พยายามคิดเมนูใหม่ๆเพราะว่าตรงนี้เราหยุดไม่ได้เพราะมันเป็นเมนูอะไรที่มันเป็น fix อยู่แล้วแต่ถ้าเราเริ่มคิดค้นเมนูใหม่ๆอะค่ะเราจะสามารถดึงลูกค้า
ครับ
ทั้งใหม่และเก่ากลับมาหาเราได้อยู่ตลอดเวลา
อืมครับ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็มีวางแผนไว้ว่าเผื่อในอนาคตเราอาจจะมาเป็นงานหลักของเราก็ได้แล้วก็อาจจะมีคาเฟ่เล็กๆค่ะซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความฝันแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับไว้เดี๋ยวผมจะตามไปเป็นลูกค้านะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับผมทีนี้ครับผมแล้วคุณอุ้ยเนี่ยครับได้มีวางแผนอย่างอื่นไหมครับในอนาคตเช่นอาจจะเป็นในเรื่องรูปแบบของแฟรนไชส์อะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ก็มีค่ะในเรื่องรูปแบบของแฟรนไชส์นะคะก็ก่อนหน้านี้มีคนติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องคิดแพลตฟอร์มทุกอย่างให้มันครอบคลุมเราก็เลยค่อนข้างที่จะเบรกไว้ตรงนั้นก่อนสำหรับแฟรนไชส์อะค่ะก็มีถามมาเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์
ครับ อืม ครับ ครับ เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ตกใจเลยใช่ไหม
เราเหมือนกันใช่ค่ะว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยแต่ว่าเขาก็ติดต่อมา
โอเคฮะ ครับผมแล้วภูมิใจไหมครับว่าเอ๊ะเนี่ยเราสามารถทำขนาดนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณมีข้อจำกัดทางด้านของเวลาด้วยอะไรเงี้ย
ภูมิใจค่ะภูมิใจเพราะว่าเรียกได้ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะบริหารเวลากันค่อนข้าง hardcore เหมือนกันค่ะ
hardcore เหมือนกัน
ใช่ค่ะค่อนข้าง hardcore เหมือนกันเพราะว่าเราก็ทำงานประจำกันทั้งคู่กับแฟนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องเหนื่อยเป็นหลายๆเท่าแต่ว่าถามว่ามันมีความสุขไหมมันมีความสุขค่ะทุกคนที่มีความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบสู้แล้วก็แบบบริหารจัดการให้ดีๆค่ะ
ครับ ครับ อืมครับโอเคครับก็มาถึงจุดนี้แล้วผมก็อยากจะให้คุณอุ้ยนะครับลองฝากข้อคิดและแรงบันดาลใจดีให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ฝากข้อคิดนะคะสำหรับใครที่จะหา ธุรกิจหนึ่งเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นประจำหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบพาร์ทไทม์เป็นงานแบบเสริมอะไรเงี้ยค่ะก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆทุกปัญหาแล้วก็ทุกอุปสรรคเนี่ยเราสามารถฝ่าฟันมันไปได้เพราะทุกอุปสรรคและทุกปัญหาคือการเรียนรู้ของเราค่ะ ทำให้เราเติบโตยิ่งๆขึ้นไปค่ะสู้ๆค่ะ
อ่า โอเคครับก็หลังจากได้พูดคุยกับคุณอุ้ยนะครับก็ได้ข้อคิดเยอะแยะมากมายเลยนะครับหนึ่งในที่อยากจะเอามาแชร์กับคุณผู้ชมก็คือคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ข้อจำกัดถูกต้องไหมครับขึ้นอยู่กับว่าเราบริหารจัดการมันอย่างไรนะครับดูอย่างคุณอุ้ยสิครับผมนะเขาทำงานประจำนะแต่ก็ยังมีเวลาหนึ่งหาข้อมูลใช่ไหมหาข้อมูลเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็ทำขนมนะครับให้พวกเราได้กินด้วยนะครับผมนะก็คือเรียกว่าเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะครับทุกคนมี
ถูกต้องค่ะ ใช่
24 ชั่วโมงเท่ากันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบริหารมันอย่างไรนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณอุ้ยมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้ หวังว่าท่านจะได้รับข้อคิดดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ ในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ท่านสามารถชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณอุ้ยและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ต่อยอดธุรกิจด้วยสื่อออนไลน์เพิ่มยอดขายได้แน่นอน